อ้าวใบมอนมากินข้าวลูก อ่านมาแล้ว นี่ลูกจำได้ไหมแจ่วบอง
อ้าวพี่ตังมาเล่นด้วยกันสิ
อ้าวนาโน
น้องโดนบ้านเรา
นาโนไม่เข้าผมแล้ววะ
ลูกชาว
สวัสดีเรา สวัสดีเราชื่อใบหม่อนมาจากกรุงเทพ
สวัสดีพี่ชื่อตัง
สวัสดีเราชื่อนาโน สวัสดีเราชื่อดีเซล สวัสดีเราชื่อไข่มุก ยินดีที่ได้รู้จักนะเราขอเล่นด้วยคนสิ
พี่จะไปตกปลาไปกับพี่ไหม
ได้สิพ่อแล้วก็ตกปลาอยู่ตรงนู้น
แล้วทำไมไม่บอกมาอยู่ที่นี่ล่ะ
อ๋อพอดีหนูมาเยี่ยมย่าจ้ะทำไมพี่ตังถึงชอบตกปลาเหรอจ๊ะ
แม่พี่ทำปลาร้าขาย มาเล่นกับพี่ทุกวันสิเดี๋ยวพี่จะตกปลาให้กินทุกวันเลย
<coughs> อยู่บ้านนอกตกปลาได้กินทุกวันแต่อยู่กรุงเทพซื้อปลากินเนาะ ไม่มอนเนาะ
โน่น
อืม
ปลาโน่น
อ่ะเอ๊ะเอ็มเป็นใครเนี่ย
อ๋อพี่ฝันเป็นเด็กวัดของที่นี่ครับ
อืม
โอ้ได้แล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวบ้านพี่กัน
หนองโดนบ้านเรา ลูกชาวเกษตรกร กินนอนกลางทุ่งทำไรทำนา เราหันหน้าสู้ดินหลังแดดแผดเผา งานหนักเราสู้เพราะเลือดชาวนา เมื่อยามได้กลิ่นฝนโปรยลงมา
มาแล
ชาวนาก็ยิ้ม้ชื่นใจ
ว
ได้เห็นข้าวออกรวงใหญ่
แจ่วบอง แม่เราทำอร่อยมาก
ตำไร
ลองกินดูสิ
ของหยาดเหงื่อ
โอ้แต่บักคัก
อร่อยไหมใบมอน
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆนะลูก เดี๋ยวตักกลับไปฝากที่บ้านที่กรุงเทพด้วยนะ
อ้าวว่าไงลูก
พ่อเราแจ่วบองมาฝาก โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
เธอกับบ้านฉัน แบ่งปันกันกิน เราพึ่งพาอาศัยเพราะเราหัวใจน้องโดน ชวนเธอมาช่วยหาปลาพอบอกว่าฉันไม่แต่ปลาช่อน พอฉันว่าเราดีใจ รับกลับบ้านไปทำกับข้าวก่อน บ้านเธอกับบ้านฉัน แบ่งปันกันกิน เราพึ่งพาอาศัยเพราะเราหัวใจน้องโดน ทำเสร็จเป็นข้าวเหนียวหน้าตาดูฉันให้มาชวนเธอไปชิม ฉันเห็นเธอยิ้มดีใจฉันก็รีบไป บอกว่าความชอบมากเลย
แต่วันนี้แม่หม่อนไม่ค่อยมาเล่นกับพวกเราเลย อืมอืมแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
แต่ ใบหม่อนกลับ กรุงเทพพรุ่งนี้แล้ว
ฮะ
แต่ ใบหม่อนกลับ กรุงเทพพรุ่งนี้แล้ว
ไม่เห็นเจอใบหม่อนเลย อ้าวแล้วไงใบหม่อน
มีของฝากมาให้เธอ
ขอบใจนะ โชคดีนะใบหม่อน
เอ้ยอืม อืม อืม
โอ้พง
หนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่
เอาไง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใบหม่อนกลับบ้านแล้ว
ตำโยโยโย ตำ อ๋อ อ่ะพริกป่นครูใส่ สองนะคะ สอง อ่ะตำโยโย
โอ้ใหญ่มาก โอ้
หาทางไม่ได้
ข้าคือสไปเดอร์แมน ข้าคืออเวนเจอร์
ตังเกาะไว้ตังเกาะไว้นะ วิ่ง วิ่ง วิ่งมา ตั้มมองหน้ากัน ยิ้ม เออขำหัวเราะ มันมาหาเราไหมล่ะ วิ่งมาเลยไอ้มันขึ้นสูงสูง ยิ้มมีความสุข เออตั้ม ยิ้มยิ้ม เออดีมากอันนี้ดี อ้าวเตรียมตัววิ่งมีความสุขหัวเราะพร้อมยัง อ่ะหนึ่งสองสามวิ่ง
ไปมอนหันไปหาเพื่อนไปมอนนะ ช้าๆไปมอนช้า
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินบ้านเอ๊ะ
วิ่งไปปอบตังโอ้ อย่ายิ้มสิ
เวลค่าดูหนองโดน